โคกใสดงไรนี่มันอยู่บ้านดงไรนี่
สวัสดีครับ
บ้านดง
บ้านดง
มื้อ
ไร
ไรไอ้ปากทางสังเซียวนี่
นี้
ปากทางสังเสียวแม่
ก็
เอ
ดงไรโคกใสดงไรเนี่ย
มายามหมู่ยามพวกทางสามหมอครับ
อมันชื่อว่าบักเงียมบักเงียม
โอ้เสงี่ยมบักเงียมเออ
บักเงียมบักพะดุงคำลือ
เออ
บักย้วนบักเจเล่ บักข้างล่างบักวัดเจลินที่
มานั่งคุยกันเบิ่งกำลัง
ตั้งแต่สวนสัตว์ดุสิต
หาแนวมากินกันครับ
โอ้ยพูด
ยังหุ่นเนาะ
งูเท่า งูพวกตัวนี่
โอ้
นี่ไปปะทะกัน ลงรถเจอกัน
ปาดโธ่
ไฟนี่จะไป
โอ้ยังเก็บได้อยู่เนาะ
ต่างฝ่ายต่างเดินทางไปจังลงรถจับพ่อกันอยู่กรุงเทพ
เออเอ้ยสิ ลงรถเจอกันเนี่ยลงรถพ่อกันเนี่ยนี่
คนรูปรอไหม
คนรูปหล่อ
เออ แต่เพิ่นนี่เพิ่นมักเสียเพิ่นให้ว่าไปไสกัน
เฮ้ยเนาะ
คีบไว้
มักพูดชีพอย่างเดียวเพิ่นนี่
ขีบกับยาแล้วเนาะ
เออ โอ้ ของเฮาบักลูกชายเอาไป
เนาะ
นี่สองอันนี่นี่อันนี้อันนี้มีแต่อันนี้
เลยลงเลยนี่ของทะเล
อันนี้ อันนี้บ่เห็น
สมัยได้กินมีแต่ขาวดำเนาะ
ใช้คู่น้ำกัน
ขาว
โอ้นี่ว่ะ
นะ
ดำทายอยู่กับหันเอากับหันเลย
เออ เอากับหัน
อันนี้
เขาทายเอากับหันเลย
พยแพทย์บ่นี่
เออกระเบื้องเอากระเบื้องเอาควนเก่าตานะ
เหมือนควนเขาตาให้แล้วมันเป็นแต่เอาเลย ไม่
นี่ก็
เฮ้ย
เออนี่มัก
มีหมู่อยู่หลายคนนี่
แบบนี้เลย
เพราะว่า
ที่เขากล้องมันดึงเลยเพิ่นน่ะนะ
มายาม
ฮะ
หมู่ถึงสามหมอเลย
เออ
ว่า
พุ่น
สวัสดีครับ นายวัชรินทร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับได้แพทย์วัชรินทร์ครับ
เป็นแน่
ครับผม
เออ
เกิดมาเป็นแพทย์แล้วครับ
บ่ได้เรียนยาก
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 เก้าอี้ตัวนี้มันต้องมาใส่พัดลมมันยังถือตัวนี้มันจังนั่งง่ายนี่
โอ้
นั่นแหละ
นั่งง่ายบ่เคียง เขาทั้งหน้าเขาทั้งหลังก็ได้ฮะ
เฮาไปเฮ็ด เฮ้ย เฮาไปเฮ็ดได้รูปสีได้บ่นี่
มื้อนี้เพิ่นมีบุญ
บ่แล้ว
บุญบ้านเพิ่น
บ่ให้เขาเฮ็ดให้แหม
สิไปสีหยัง
ไรรางวัล
ก็เลยเข้ามา
อันนี้ล่ะของแท้มัน
ให้ร้านเฮ็ดให้บ่แม่นเพิ่มไปอะนะ
ยามเพิ่น หมู่ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนำกันครับ
วันเดียวได้เบิดแล้วครับ
เอออยากได้ใหม่ไปจังซี่นะ
เฮ็ดเป็นภาพเล็กน้อยๆก็ได้
เออเออ
มันเนี่ยสิบ่คือเก่ามันสิเป็นผู้ใหม่
อันนี้บักแรง
เป็นผู้ใหม่ไปเลยแล้ว
อันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าเขาสิไปถ่ายแล้วเขาสิไประบายสี
มัน บ่ทันเห็นปานใดนะมันมั่ว บ่เห็นปานใดอะ
ไว้มันบ่เห็นแล้วมันเก่าแล้ว
เอ้เพิ่นนี่เยี่ยมของเฮาบัก ลูกชายเอาไป
อีผมเป็นแข้งมันวะ
อืม
อยู่นี่คืออยู่ในเทศบาล
ตัวมันขาด
สามหมอครับ
ก็เลยอั่น
ขาดอันนี้สิ
เอาบรรยายนำแหน่บรรยายให้มันได้ให้มันได้ตัว
อยู่อำเภอสามหมอ เว้าแหน่ บรรยายให้แหน่
เอาเจ้าของแหน่
โอ้ ก็เว้าอยู่
เจ้าของก็เป็นผู้เจ้าของนั่นก็เป็นผู้คุยเป็นผู้
เจ้าของนั่น
นั่นไปซั่นตัว
เจ้าของนั่นก็เป็นผู้นั่นตัว
เออ ก็เป็นผู้มัน
เอ้ย
เออ
ก็เป็นผู้มัน
เบิ่งเพิ่นอาจารย์มาจากไอ้
เป็น ผู้บรรยายตัวเออ
ผู้สิงห์บ่ได้เพิ่นเบิ่งภาพเบิ่ง ว่าไผสิเป็นลุงบ่ลุงเพิ่นเห็นแต่ลูกเพิ่นก็ฮู้จัก
อืม เออ แน่นอนแน่นอน
อีหยังนี่ขวดอีหยังนี่กล่องอีหยังนี่
เราแดงเขาถือมา
อันนี้มันจักบาทก็คือมันเอานำเฮา
ไม่กินเราแดงไอ้นั่น
จักบาทใบแผ่นละจักบาท
แผ่นละ5 บาท
5 บาทหรือ15 บาท
เอาเรามากลมหนึ่ง
เฮาวานแผ่นละ5 บาทนั่นล่ะแพงเปียตาย โอ้ยตั้งแต่ค่าแรง70 บาทพุ่นเนาะเอาขึ้นเบิ่งเอาจนสิมาแผ่นละ20แผ่นละ10ก็ตายตัวเนาะ
มันนี่
วาน5 บาทคือ
ทายเอาอยู่หั่นเลยคือทายแล้วมันก็ปิ้นออกมาให้เลยประมาณเอาว่านั่นประมาณนั้น
5 บาทคือ 10 บาทบ่เกิน 10 บาท บ่แม่น20แต่20ค่าแรงหมู่เฮา70 บาทนึงเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านของเพิ่นครับนี่ตรงนี้
ค่าแรงอยู่บ้านบ่เป็นจั่งซั้นเด้บ่แม่น 25 บาทซั่นบ่
อยู่ในสามหมอครับ เพิ่นก็เฮ็ด
15 บาท
ธุรกิจ
15 บาท
เลี้ยงงัว
ลุงเทียบ70
เฮ็ดป่ายางครับเนี่ย ธุรกิจของเพิ่น
ว่ามัน
แต่สมัย
เอาอะไรนะผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
ค่อยแข็งเบิดมือเบิดเว้นเด้เมียนอนโรงพยาบาลนี่บ่มีหม่องไปเด้อนั่นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้านแห่งมัก
บ่หลายนี่เล่นมา
นี่คือผู้ใหญ่บ้าน
เออว้ายว่ามันสิ
เฮ้ยบัก
ครับ
นั่นมันเด้นี่
ว่ามันสิตายแล้วมันละป่วยไปป่วยมาเอาไปมาก็เริ่มเศร้าไปเศร้าไปแล้ว
ไอ้เสียไรไอ้ปุ กไอ้ตีน้อยเด้นี่
มันเป็นจั่งใดมันเป็นมันมีหยังมันคือ
โดนๆได้มาเล่นนำหมู่นำพวกครับ
กินหอมๆอันนึง
โอ้ยมันหลายอย่าง
มันไอ้ ปลาไหลเผือก
เอาเถอะ
กับไป กับอัน
ไว้สักหน่อย
ปลาไหลเผือกแล้วก็ฟางแล้วก็บักหุ่มห่อตัวบักหุ่มห่อยศ
หลานบ้าน ลูกบ้านเต้า มายามแม่ทั้ง
ผงชูรสว่างอยู่ใกล้ๆกันขนาดนั้นดิ
นั่นโอ้พอได้พอครัวดีเนาะ
มันจะว่าอยู่ไกลจังวะ
นั่นล่ะผงชูรส
พอครัว มาแต่ไกล
นี่
นี่
ขอบคุณค่
เด้อรูปยายอยู่นี่เด้อ
ลูกสาว
ะ
รูปยายเด้อเห็นมั้ยนี่รูปยาย
นี่ลูกสาวผู้หนึ่งนี่อยู่นี่
ขอบคุณแซ่บแซ่
กิน จ้า
บ มือต้น
สวัสดีครับคุณแม่
จ้าจ้าจ้า ไปซื้อน้ำแข็ง
ครับ โอ้สร้างแก้ว สร้างจุ
ซื้ออันมันมีซ้ำนั่นแหละเสีย
นี่นะครับ
เดี๋ยวเท่า
ได้คนปรุงดีพร้อมแม่เนี่ย
แน่นอนฝีมือครับ
ฝีมือ
ผู้ใดอยากได้แก้วเสียบสั่งเลย
เออ
ฮะ
นั่น เอาทายอันน้ำปลามื้อเช้านี่
เห็นบ่
เพิ่นนี่มา เตรียมพร้อมบ่เรียวซั่นว่า คือตลาด
มาแต่เช้าเนาะ
กินอะไรมันต้องหาโซดามาแล้วน้อยเนาะ
โซดาน้ำแข็ง
เอานี่บ่
เอานี่เราเอานี่นี่
ใส่ดี
กินโซดาน้ำแข็งมันจังอ่อนดี
ใส่ให้ตัวบีกล้วยมันเนี่ย
ใช่เหรอบ่แม่นบ่แม่น
ถือเรื่องไหน
นี่ดิให้อยู่ใกล้ๆมือเห็นบ่ เออแท่งรวยรวยมันเขาบีบมาขึ้นมันแปรเบิดให้คุณมันบ่ขมไหมบีกล้วยไหม อยากออกหวานๆแนวเด็ดล่ะ
โอ้ยมันสั่น
ผม
แท่งรวยลงไปตุ้ยไม่ได้ถุงก็ลองเบิ่ง
นี่ซุ่มนี่ก็คือกัน
แต่มันบ่ค่ากับปาดบี ปาดบีออกกระตูนลงไปเฮ้ยมุดกลืนลง
กล้วยบ่นี่
เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะครับ
กล้วยเบิดแล้วแต่มือไปเฮ็ดบุญอันนั้น
โอ้ตะพุ่น
อืม